อืม
ตอนนี้นะคะเราก็จะมา บุกป่าเก็บเลมอนเพราะว่าไม่มีเวลาตัดหญ้าค่ะ <laughs> ก็เลยจะใช้การบุกป่าแทน โอ้ย ค่ะ
นี่ ต้องแหวก แล้วก็เจอลูกเลมอน
ค่ะ อุ๊ย
นี่เต็มเลย
เจอหมาด้วย หมาตัวเล็ก
นี่ มันอยู่ที่พื้นเต็มเลยนี่
ๆโอ้นั่นขึ้น้ลาแล้ว
โอ เสียดายอันนี้มันโดนอะไรกัดนะ
โอ้หอมเลย
อืม
เห็นแล้วเปรี้ยวปะ ตัวเล็กตัวเล็กนะตัวเล็กไม่คันเหรอ มานี่มา มามา มาโอ้โห โอ้โห
ก็หลายหลายอันเนี่ย เวลาตัดหญ้ามันยังไม่ทันแก่เลยมันก็ ตกเพราะว่าเราไปตัดหญ้า
อืมจริงค่ะโอ้ยเจ็บเจ็บ
กิ่งเนี่ยเราไปตัดกิ่งมัน
ส่วนหมาชอบนะคะหญ้าคันๆเนี่ย <laughs> นอนไปเลยนอนไปเลย เออทำไมต้องมาแย่งกันเก็บด้วยเนี่ย
นี่ โอ้ <laughs> ลูกใหญ่มาก อะ ตะกร้าแม่ไปไหนแล้วก็ไม่
ไม่รู้ ขากลับก็
ว้าว
อันนี้เป็นปุ๋ย จากขี้วัวของเรา
ขี้วัวคุณแม่ไปตักมาที่คอก
ค่ะ แต่ว่ามัน
ก่อนฝนตก
มันแห้งแล้ว
มันก่อนฝนตก พอตักเสร็จฝนตก
<laughs>
<laughs> เลยได้แต่ได้เยอะอยู่ได้เกือบสามสิบกระสอบ
ตักคนเดียวเหรอ
เนี่ย ตักกระตาเตี้ย
โอ้โหเก่งจังเลย
คุณแม่ตักประมาณสิบกระสอบ เนี่ย
ก็ยังก็ยังเยอะนะ <laughs> เออ
แค่นี้ มัน
ไหนดูดิ
แห้ง
มันแห้งดีละ
มันแห้งไม่ไม่ใช่สด
ค่ะถ้าสดใส่ไม่ได้เนาะเดี๋ยวมันตายมัน
พอดี เดี๋ยวมันตาย
มันต้องแห้งๆ
มันเค็มเกินไปนี่นี่พริกออกดอกแล้วเนี่ยยังไม่ได้ ว่าจะใส่ปุ๋ยใส่ยังไม่ได้ใส่ เราปลูกเราปลูก อย่างคุณแม่ปลูกไว้ ตรงนู้นน่ะ ก็ได้กินปีนี้ก็ได้กิน ของของปีที่แล้ว
ค่ะ
ปีนี้ ก็ปลูกไว้ปลูกไว้ทุกปี ถ้าเป็นพริกเป็นมะละกออะไรพวกนี้ต้องปลูกทุกปี แล้วมันจะอยู่ได้สองปีสองปีสามปี
ค่ะ
แล้วก็ตาย
อืม
แล้วเราก็ปลูกใหม่ต้องปลูกไว้ ตลอด
ฝนตกแล้ว ต้องรีบทำก่อน
เดินตามไกล
ตัวนี้ ตัวนี้คนงานตั้งชื่อให้ว่าอองลอง หรืออึ่งลึงนะคะ เพราะว่ามันตัว แบบปุ้มป้อมมาก โอ้ น่ารัก ไป ไปกัน เมื่อกี้ วางน้อง น้องก็นอนไปเลยหัวเปื้อน เพราะว่าเพิ่งตื่น <laughs> ไปเดินนะ เดินไหวไหม จริงก็อยู่ที่ในป่า แต่ป่าตรงนี้จะเป็นป่า ไม้ไผ่ก็คือเราจะมีหน่อไม้เยอะค่ะบริเวณตรงนี้ แล้วแม่บ้านของเราเนี่ย ก็เขาจะมีหน้าที่ทำอาหารทำกับข้าวให้เรากินทุกวัน เขาก็จะ แวะมาหาอาหารอยู่เป็นประจำวันนี้เขาก็จะเตรียมขุดหน่อไม้ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดู เห็นชัดหน่อย
นั่นเขาตัดเอายาวๆเสียดายมันยาว
อ้าวมันตัดอย่างนี้เลยเหรอ มันไม่ต้องขุดเหรออะไร
ไม่
อืม หั่นเอาเลย
อืมง่าย
ง่ายดี เน้นสะดวก เน้นไว
คนจะมาเอาวัวกำลังมา
อืม
บอกว่าคนงานมีอยู่นี่หรอก
อยู่กันครบ
อืม
เยอะแยะ อันใหญ่ด้วย อืม มีนิ้วโป้งอยู่ไหน อยากจะรู้ อยากจะรู้ไปหมด อืม <laughs> เอาเข้าถุงมาเลย